The Snack บุกลพบุรี พากายไปตามล่าหาโค้ชฟุตบอลคนแรกในวัยเด็ก
โค้ชคนแรกผมเลยนะ ลุงตู้คือพาไปแข่งกองบิน2อะไรรุ่นอื่นได้แชมป์หมดนะ รุ่นผมเป็นรุ่นเดียวที่ไม่ได้แชมป์นะ
ตอนนี้ผมเจอสิ่งที่รู้สึกว่าผมอยากที่จะทำให้
และพวกเราจะไปแจกอุปกรณ์ฟุตบอลให้กับน้องๆ เพื่อแบ่งปันความสุขและรอยยิ้มให้กับน้องๆที่ชอบเล่นกีฬา
ขอบคุณครับ
บรรยากาศจะเป็นยังไงจะอบอุ่นกันแค่ไหนไปดูกันเลย
พี่เคยมาอย่างตรงสารประกาศเคยเนี่ยแล้วให้ลิงไต่ปะ
ขึ้นหัวเลย
จริงเหรอ
ตรงนี้ก็จะเป็นสนามบอลเก่าผมนี่
ไหน
ซ้ายมือ
เอามึงเตะเล่นนี่เอ้ยมีไอ้กายตอนเด็กปะน่ะ
อ๋อแสดงว่าเดี๋ยวลุงตู้จะเริ่มมาสอนแล้ว ปกติตาผมมันจะนั่งขายหวยอยู่แถวนี้
ตาพี่เลยเหรอ
ตาพี่เลยตาพี่แท้ๆเลย
แล้วอยู่ไหน
น่าจะกลับบ้านไปแล้ว
จำได้
ตาเปียกไม่มาเหรอครับ
อันนี้หลานตะเปียกครับ
เพิ่งกลับไป
รู้ว่าหลานมาเขายังไม่กลับ
อ๋อ
หลานมาเซอร์ไพรส์แล้วหน่อย
ใช่นะ
เดี๋ยวนี้เขาโด่งดังแล้วนะหลานเขาเนี่ย
เขาดู TikTok จำได้
มีแฟนเข่งแฟนคลับแล้วครับเดี๋ยวนี้
ครับผม
ใช่ครับหลานตะเปียกเราเนี่ยแหละ
พี่อย่าพูดดัง
เดี๋ยวผมจะพาไปดูสนามบอลแรกของผม ที่ผมฝึกกับโค้ชผมชื่อลุงโต๊ะ
เฮ้ย
อยู่ด้วย
มึงพาโค้ชปัจจุบันมาเจอกับโค้ชในอดีต
โค้ชคนแรกกับโค้ชคนสุดท้าย
ตอนนั้นเตะบอลไกลอยู่แล้ว
ก็ม.1 ถึงม.3
โอ้แป๊บเดียวนะเหงื่อแตกไอ้ไวบอดหมด
เข้าเมษา
คือในทุกวันของมึงก่อนที่จะไปเตะบอลมึงจะมาหาตามึงก่อนใช่ไหม
ใช่มาตรงนี้มาขอตังค์ก่อน
อ๋อคือเราก็เริ่มสนใจฟุตบอลแล้ว
ใช่
ฝึกซ้อมฟุตบอล
เพราะว่าเพื่อนในห้องเรียนนะเล่นฟุตบอลกันหมด
อันนี้เหมือนกับแบบเราเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จแล้วกลับไปยัง academy เพื่อให้แรงบันดาลใจกับน้องๆนะ
ใช่ใช่เนี่ยอันนี้ภาพแบบเนี้ยผมเห็นนักฟุตบอลทำเยอะหรอ
นี่ซ้ายนี่มันจะมีหาที่จอดได้เลยจอดตรงไหนก็ได้นี่สนามบอลผม
เฮ้ยโค้ชอยู่น่ะ
น่าจะโค้ชมั้งน่ะนู่นไงสนามก็นั่นแหละพี่ที่เขา
พี่จอดแถวนี้ได้ป่ะ
ไม่ใช่เหรอ
เสื้อแดงเหลืองอ่ะ
เฮ้ยมึงแม่งเฮ้ย feel ดีว่ะไอ้กายมึงกลับสู่สโมสรเดิมนะเนี่ยไอ้กายมึงเดินเดินลงไปก่อนดิ
ไปดิพี่เบิร์น
โค้ชคนแรก
โค้ชคนแรกผมเลยนะ ลุงตู้คือพาไปแข่งกองบิน2อะไรรุ่นอื่นได้แชมป์หมดนะรุ่นผมเป็นรุ่นเดียวที่ไม่ได้แชมป์นะ
มีมึงไงกาย
มีมึง
ไอ้พวกนี้มันรู้จักกายได้ไงดูของ YouTube
ดูยูทูบ
มันดังแล้วครับ
ดังมากแล้ว
ดังแล้วนี่ผมต้องแบบเฮ้ยกายมาหาหน่อยมาหาลุงหน่อย
ผมมาพามาเองผมพามาเอง
ผมท้องหาลงทีมกับเด็กๆใช่ไหม
ใช่
เลย จักรแล้เปียกกันอีกอะ
ใครอยากเจอพี่กายพี่ปอนกับจีโน่ในเกม แบ่งทีมกัน
มาไทยลีกนะเว้ย
พี่รู้นี่ไหมเนี่ย
เจมอ่ะเจมเนี่ย
เฮ้ยรู้เลย
ไม่มีใครสนใจ
เฮ้ยวิ่งรอบสนามด้วย วิ่งวิ่งอย่าเดินอย่าเดินอย่าเดินวิ่งวิ่งวิ่ง
พี่วิ่งก็ดิ
เฮ้ยไม่เอาเหนื่อย
ที่เมื่อก่อนพี่ก็ซ้อมกับเพื่อนพี่แบบนี้เลยนะมันก็ทำแบบ
ก่อนดินไปอย่างงี้เลย
เมื่อก่อนไม่เป็นแบบนี้ เมื่อก่อนมีหญ้าตรงนู้นก็จะเป็นศาลาที่พวกพี่เดินเข้ามาจากซอยที่ไปหาตาพี่เมื่อกี้เนี่ยพี่จะนั่งพักกันตรงนู้นลีลาจนกว่าลุงตู้จะมาถ้าไม่มาก็ไม่แต่งตัวก็รอเขาขี่มอไซค์เนี่ยมอไซค์คันนี้เลยนะ
RC เหรอ
RC
แต่คนก็มาซ้อมเยอะอยู่นะ
เป็นเด็ก
แถวนี้
ใช่ที่พ่อแม่อยากให้เล่นกีฬาก็มาไว้แถวนี้
สนุกป่ะเมื่อก่อน
เมื่อก่อนสนุกเล่นกับเพื่อน ไปไหน
มึงอยู่เนี่ยฝึกกับน้องๆไปก่อน เข็มไปด้วยกัน
อ้าว แล้วผมอยู่นี่
ครับมาครับแป๊บนึง
ตอนนี้ผมเจอสิ่งที่รู้สึกว่าผมอยากที่จะทำให้ก็คือเราเห็นลูกฟุตบอลมันเปลิดเปิดเปิงแล้วก็ตัว
คิดแบบพร้อมกันเลยจริงเมื่อกี้ ใจ
เดี๋ยวไปหาลูกบอลให้สัก10 ลูกไปหาซื้อสัก10 ลูกไปแล้วก็ดูพวก marker โอ้โห marker เก่าหมดแล้วอ่ะ
marker แตกอายุมากกว่าไกลอีกอ่ะ
จริงตอนนึกถึงตอนที่เราเป็นเด็กเราก็รู้สึกว่าเวลามีลูกฟุตบอลใหม่ๆหรือว่าลูกฟุตบอลที่มันน่าเตะมันทำให้เราก็อยากซ้อมอยากเล่น
อยากให้น้องแบบ
อยากให้เก่งไง
เอามาชิดขวาหน้าร้านเลยนะ เห็นแล้วทนไม่ไหว นี่ อันนี้เหมือน The Snack เราที่เราใช้ในยุคแรกๆก็มีความหมายดีนะตัว marker
อันนี้ชุดนี้
ได้ โอเคสปอร์ตครับแล้วแบบคนที่เป็นโค้ชอ่ะ เขาเป็นโค้ชเขาสอนเด็กอยู่แล้วแล้วแบบ พอเห็นแบบนี้แบบเฮ้ยมันนิดนึง มันอยากให้แบบมีดีๆใช้
เห็นพี่เบิร์ดนั่งคิดมานานแล้ว
เห็นนั่งนิ่งเลยเห็นนั่งแบบ เห็นนั่งแบบ
marker ลูกบอลแล้วก็โคน สามอย่าง
กายก็ไม่รู้นะไม่อยากท้ายกายเพราะเดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์พี่กายเหมือนกันว่าเอาลูกบอลไปให้ใน
เรามี water heart
มีน้ำใจ
น้ำใจ
ฝรั่งสอนพูดน้ำใจเอาแล้ว
ถึงเลี้ยงเด็กๆมันจะเป็นยังไงวะ
อยากรู้เหมือนกันเลย
เออ ใครอยากได้ลูกฟุตบอลใหม่บ้าง
เข้าแถวเข้าแถว
ยืนหน้ากระดานนะยืนหน้ากระดาน
ยืนหน้ากระดานโอ้
ชอบไหมครับ
ทานด้วย
โค้ชเลยครับ
โค้ชเลยโค้ชนะครับ
กาย
โค้ชมีหลักใหม่แล้ว
กายบอกให้โค้ช
ในนามรุ่นพี่ใช่ไหมเขาเจริญแล้วเขาถึงมาให้ซื้อของมาให้เรา
ครับมีอุปกรณ์นิดนึงครับ
โอ้ขอบคุณมากเลย
แล้วก็ลูกบอลให้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ทั้งหมดกาย
ขอบคุณครับพี่
พี่ครับ
พี่ปอนขอบคุณครับพี่
ครับ โค้ชมีอุปกรณ์ใหม่แล้วครับขอบคุณมากครับ
ไม่เห็นกลวยนี่มัน marker มันเก่าแล้วครับโค้ช
การงานเจริญรุ่งเรือง
เดี๋ยวแป๊บนึงมีอะไรให้น้องไก่ด้วยต้องใส่ในคลิป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับทุกคนนะครับที่ไม่ลืมน้องๆ
เดี๋ยวเราซื้ออุปกรณ์กับลูกบอลแล้วขอให้ทุกคนตั้งใจซ้อมด้วยนะครับตั้งใจซ้อมใครอยากเป็นนักฟุตบอลยกมือครับตั้งใจซ้อมนะ ตั้งใจซ้อมครับ
ผมไปผมจะไปนะอย่าไปยุโรปอ่ะร้อนมากผมอยากไป
ไปลูกฟุตบอลใหม่เลย
ใจปะ
ฮะ
ดีใจไหม
เออดีใจนะน้ำตาจะไหลขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เบิร์ดเลย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณเข็มด้วยที่ให้ออสโมไว้ไม่ให้เมมกูไว้ไม่ให้เมมกูไว้ด้วย
เดี๋ยวลงสู้กับพี่เขา
โอ้ย
ร้องไห้แล้ว
อะไรของแท้ด้วยนะ
มีลายเซ็นไหม
พี่ไมเคิลพี่ไมเคิลอันนี้ลายเซ็นพี่
ผมเคยเล่นทีมนี้อ่ะ
รู้ไหมพี่เขายิงดีแรงมากเลย
พี่ลองยิงให้ดูได้ไหมผมให้หมดเลย
มาเริ่ม
ตัวยังไม่เป่าเลย จะเล่นหัวที่หมดเลย
<laughs>
ประตูเขาไม่มีเหรอ
รับบอล
ได้นิดเดียวอ่ะไปมา ได้ละไปแล้ว
เกือบได้แล้ว เกือบได้แล้ว
ไป
ไปวิ่งไล่บอลวิ่งไล่บอล
แต่ต้องเลย
ยิงเลยยิงเลย ยิงเลย ยิงเลย เออ เอ้ยดีใจ
เฮ้ยโชว์บอลดิ
แยกหน่อย
ไปยิงเต็มข้อ เอ้ยโรนัลโดลูกที่สองไง สู้ ยิงสโมสรเก่าไม่ดีใจด้วยครับผม เขาไม่ดีใจด้วยครับไม่ดีใจด้วยโอเคสโมสรเก่า วิดพื้นแล้ว
สองลูกไม่ต้องเพชร
เฮ้ยอันนี้กวน ทำไปดีขึ้นสุดลงสุด เร็ว10 ที 1 2 3 4 5 7 8 9 ยอดมาก
อ่างทองอ่างทองอ่างทอง
พี่ปอนโคตรเหนียวอ่ะ
เหนียวอะไรไม่ทำอะไรเลย
กีฬาทั้งหมดแถวตรงทำความเคารพ ขอบคุณมากนะครับ
เจอกันนะครับ
ขอให้สนุกครับกับฟุตบอล
สุดยอดครับได้กลับบ้านเก่าแต่ยิงไม่เข้าเลย
เข้าหนึ่งลูกไง
ดีเลยนะแบบน้ำตาจะไหลเลยนะแต่ เห็นพี่แบบ
พูดอะไรก็ ไอ้ไก่มันต้องรู้สึกแบบ อะไรแน่ๆวะ
แบบน้ำตาจะไหลอ่ะ ใจแม่งแบบโอ้โห ตอนแรกเราไม่ได้คิดซื้ออะไรมาให้เลย
แต่ เก็บตังค์ที่มึงนะ
เศร้าใจนะ นี่ครับ
เรียบร้อยพอเราเสร็จจากการแจกฟุตบอล ให้กับน้องๆมาแล้วจริงๆเรามีไปแวะดูฟุตบอลที่อ่างทองนะครับใครอยากเห็นคลิปเต็มก็ไปดูในช่อง Geno The Snack นะครับในคลิปดูฟุตบอล เชียร์ทีมบ้านเกิดผมบอกเลยว่าสนุกมากเราไปลพบุรีมาแล้ว
ลพบุรีมาแล้ว
บ้านผม
ไปเที่ยวอ่างทองบ้างว่าอ่างทองมีอะไรเดี๋ยวเผลอๆไปดูสิงห์บุรีต่ออยากไปดูที่ที่ผมเตะบอลตอนเด็กๆมั้งวะ มันเปิดอยู่นะ ก็เป็นไลฟ์สไตล์ของชาวอ่างทอง ที่พอเวลาแบบพระอาทิตย์ตกดินเขาก็จะเข้าบ้านนอนกัน
ก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรทางก็จะมืดๆอย่างนี้
นี่บ้านตัวเองนะ
ก็มันเป็นอย่างนี้จริงชีวิตวิถีคนอ่างทองให้ผมทำไง
เอาง่ายๆจบไม่มี จบปะ
มันเป็นเมืองสงบ เรามาคิดดูดีกว่า ถ้าทำธุรกิจอะไรในอ่างทองจะเจ๊งบ้างตอนกลางคืน ร้านขายสโนว์บอร์ด
ใช่
โอ้เพราะไม่มีหิมะ
ก็เจ๊ง มันไม่มีหิมะ
ร้านขายซูเปอร์ยอช
ซูเปอร์ยอชซูเปอร์ยอช
ศูนย์เฟอร์รารี่
ซูเปอร์รารี่
ยิงยาวแล้วเจอกันสิงห์บุรีเลย
เฮ้ยย้ายจังหวัดเลยเหรอ
ย้ายเลยไปบ้านเก่าผมดีกว่า
อ้าวโอ้โห
สิงห์บุรี
สิงห์บุรี
สิงห์บุรี ค่ายบางระจันไงพี่
พามึงไปไหน
บอล
เอาไงดีค่ายบางระจันไงพี่ ไปทางเนี้ย เอาไงอ่ะมัน ค่ายบางระจันมันให้ตรงไปอ่ะพี่เอาไง
จะถึงแล้วนี่
เพื่อนรถพี่ เอา กายมึงมองเพื่อนกูเลย เฮีย อะไรวะเนี่ย
มึงไปไหนอะ
ไม่รู้พี่
เขาจะมาเที่ยวทางนี้กันจริง
ไม่ได้มาทางนี้หรอก
มีอะไรแน่ๆเลย
เฮ้ย
อ๋อสูบน้ำสูบน้ำป้าพี่
มันให้เลี้ยวซ้ายเนี่ย
เอาดี
เอาหน้า
โอ้ยมึงไม่ฟังไม่
มันมีน้ำอย่างนี้
ผมว่าไม่ใช่ละ
ไม่ใช่นะเฮีย
สูงสุดแล้วพี่
ไม่ต้องไป
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่ละ หลับไปแป๊บเดียวตื่นมากูอยู่ไหนเนี่ยค่ายบางระจัน แปลกๆนะเพื่อนๆ ตรงไปเดี๋ยวพาไป ค่ายจะอยู่ขวามือปิด
2 ทุ่มอ่ะ
วัดโพ
วัดโพเก้าต้น
นั่นแหละ
เข้าได้ปะ เนี่ยมันเปิดอยู่
เราเข้าไปดู
จริงเหรอ
ยังมีคนอยู่อ่ะ
ไปไหว้พระไปไหว้พระ
อ้าว
ไม่เคย
เฮ้ย
ไปขวาไปขวา
ผมปิวเลยอ่ะ
บ้านมาทำอะไร
อ้าวก็พี่บอกจะพาพี่เบิร์ดมาค่ายบางระจันตอนกลางคืนก็ลองเดินดิพี่นี่ลองไปดูเนี่ยผมว่าเดินนะผมเชื่อว่าคนดูหลายๆคนก็ไม่เคยเห็นค่ายบางระจันตอนกลางคืนพี่ลองไปเดินดูมันล่ะ
เราไม่ได้มาลองดีเราไม่ได้มาท้านะพี่เบิร์นคือก่อนที่เขาจะไปออกรบอ่ะเขาจะตักน้ำอันเนี้ยมาอาบหรือว่ามา ล้างมากินอะไรเงี้ย
น้ำไม่มีแห้งเหือดพี่400 ปีอ่ะ
ไม่มีแห้งเหือด
ไปดูวิหารหน่อยพี่
ไปดูวิหาร
ขนลุกอยู่ขนลุกอยู่
ตอนเด็กๆอ่ะครูจะปลูกฝังตลอดว่าเข้ามาค่ายบางระจันห้ามพูดคำหยาบ ห้ามเด็ดดอกไม้ห้ามเด็ดดอกไม้จากค่าย
ห้ามเก็บของ
ไม่งั้นแบบจะมาเตือน
ขนลุกอยู่ขนลุกอยู่
ที่บางระจันแตกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะพี่
ทำปืนไม่ติด
ไม่มีปืนใหญ่แต่กรุงศรีในสมัยก่อนคือเมืองหลวงพม่าต้องการแบบยึดครองเมืองไปต่างๆ แบบขยายอาณาจักรอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยมันจะไปยึดกรุงศรีมันต้องผ่านบางระจันก่อนแต่เนี้ยบางระจันก็ต้านต้านต้านสู้สู้สู้เลยนะสิ่งที่ขาดคือปืนใหญ่ในการไปสู้ใช่ใช่ใช่อันนั้นเลย แต่ในยุคนี้แบบพวกชาวนาก็จะเอาปืนใหญ่ไปสูบน้ำเข้านากัน
ไม่คนละอย่างกัน
ใช่ ใช่ปืนใหญ่
บางแก้วด้วย บางแก้วจริง
มันโหดนะ
บางแก้วเนี่ยไปดูปืนใหญ่ใกล้
ไม่กัดหรอกเข้ามาดี
ไม่ค่อยชอบหมาเท่าไหร่
อยากเห็นข้างใน เยอะเลยว่ะพี่ นี่ข้างในปืนใหญ่ แล้วเขาเอาดินปืนอ่ะใส่ไปแล้วก็จุดไฟ ใช่ อังกฤษมีปะ
มี
มันต้องห้ามวิ่งถ้าวิ่งหมามันจะกัดเฮ้ย
อะไรไม่กลัวขนาดนั้น
ใจแป้วเลย
กลัวไปในเมืองเหรอ มาดูกันที่ สิงห์บุรีตอน3 ทุ่ม
แต่
จะเป็นยังไง
ไม่เคยเที่ยวกลางคืนที่สิงห์บุรี
พี่ก็ไม่เคย
สักครั้งในชีวิตเพราะตอนเรียนแต่ก่อนเรียนแล้วแบบ
กลับไปนอนแม่ก่อน
ฮะอย่างน้อยมีโรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรีที่กูเรียนมา
มันเป็นที่เที่ยวหรือไงล่ะ มันมีร้านหน้ายอดผักด้วยนะ
ยอดรักสลัดใจไว้คอยคอยรัก
ไฟลอยนะไฟ
ที่ทวีกินนี่แถวนี้ work ที่สุดหาที่จอดเลย ผมไม่ได้มานานมากเลยนะลงไปเดินดูดีกว่า
โอ้ย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ได้กลับมานานไง
ไม่ได้กลับมานาน
คือจริงๆผมอยากนอนค้างมากเลย จังหวัดอันนี้เรามัดรวม3จังหวัดไงอ่างทองสิงห์บุรี แล้วก็ลพบุรีก็ได้เป็นเรียกว่าเป็น sport travel
เหมือนเป็นจังหวัดเดียวกันอยู่นะพี่
อยู่ใน
ติดกันละแวกเดียวกัน
ใกล้ๆกันก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปเตะบอลกับเพื่อนๆเราเจอที่ไหนเดี๋ยวเราจะไปเตะที่นั่นเราขับที่ออกเราไปเรื่อย ไปเจอใครก็เดี๋ยวรอเจอเผื่อเราแบบมีลูกฟุตบอลไปฝากหรือว่าเป็นเสื้อทีมหรือว่าเป็นอะไรนี่ก็เดี๋ยวรอกดติดตามไว้แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้กันออกไปด้วยครับเราจะได้รู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปสไตล์แบบนี้และเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบูบู